Nope.
สวัสดีนะครับ เจ้าพวกกบโรคจิตที่ไล่ตีคนทุกๆท่านกันด้วย ฮ่าฮ่ากบน้อย และในวันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนหากันในเกมนี้เลย Frogge ในเกมเกมนี้นะครับ มันจะเป็นเกมซ่อนหาที่ว่าลูกเล็กเด็กแดงหลายๆคนชอบเล่นกันนะครับ นี่นะ มันก็จะมีแมปให้เลือกมากมายเลย เนี่ย โอ้ ดูเป็นไง บางคนเห็นรูปจากตัวเกมแล้ว โอ้ โอ้ มันต้องน่ากลัวแน่ๆเลย อ่า น่ากลัวแน่ๆ อ่า หลายคนคิดว่ามันคงน่ากลัวใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ให้คุณลองมองมาที่กบตัวนี้นะ ฮะ เห็นไหม กบตัวนี้นะ ผมบอกเลยนะ ว่าความน่ากลัวของเกมนี้ ผมให้แค่ศูนย์ เนี่ย แล้วดูจากภาพข้างหลังดิ โอ้ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย นะ คงไม่มีอะไรมากละ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า มา โอเค เข้ามาในเกมแล้ว ให้ทำอะไรอะ เลือกแมปเหรอ อ่า เขาให้เลือกแมปนะ นี่เป็นแมปอะไรเนี่ย เหมือน Minecraft เลย Minecraft ส่วนนี้เป็นเหมือนในเมือง ส่วนนี้ก็เหมือน เอ่อ หมู่บ้าน น่าจะหมู่บ้านนะ เอ้ย อันที่สองน่ากลัว โอ้ อันที่สาม อ๋อหนึ่ง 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 เอ๊ะ อ่ะ คนนี้ได้เป็นใช่ไหม อ่ะ มาดูกันในแมป Minecraft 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 I love Minecraft เออ ดูว่าเป็นแมปขนมหวานนะ แบบขนมหวาน เฮ้ย ตรงนี้มีซ่อนไหมเนี่ย ว้าว กบ อ่ะ ผมลืมบอกไปนะครับว่าไอเกมเกมนี้เนี่ย เราจะต้องหนี เออ ไอจากเจ้ากบ ไอตัวเมื่อกี้นะ เราจะต้องหนีจากมัน เดี๋ยว เฮ้ย มันเริ่มแล้วนี่ ทำไมไม่ออกมาล่ะ เอ้า กบ ไม่ออกมาแล้วเนี่ย อ่ะ ถ้ากบยังไม่ออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทัวร์ก่อนนะ เอ๊ะ มันกบไม่ออกมาด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวลองทัวร์ก่อนเลย นี่คืออะไร Serial Killer ว้าว โอ้โห มาตอนไหนวะเนี่ย โอ้ ตั้งนานก็ไม่มา พออย่างเงี้ยมา โอ้โห ตามมาดิ เวลาใช้สเต็ปจุก นั่นแหละ สเต็ปจุก ตามมาไหม ตามมาไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่น่าจะตามไหมเนี่ย เออ ไม่น่าตาม เอ้ย เราขึ้นไปดู อ๋อ โห นี่ไง เฮ้ย ทำไมมันจะล่าผมอย่างเดียวเลยเนี่ย คนอื่นก็มีตั้งเยอะแยะ ไปล่าเรา อืม เออ เดี๋ยว ตรงนี้เรายังไม่ได้ทัวร์ใช่ไหม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทัวร์ อืม นี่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  ตรงนี้ แมปก็มีแค่นี้อะนะ เออ เราขอดูตรงนี้หน่อยดิ ว้าว ตรงนี้แอบได้นี่ เออ ได้ ตรงนี้เนียน กดมาละ ดูดิจะเห็นไหม เอ้า กบ เอ้าทำไมยืนนิ่งเนี่ย เอ้า เอายืนนิ่ง เอ เอฟ เค เฉย สงสัยแม่เรียกไปล้างจานแน่เลย <laughs> เฮ้ยกบ น่าจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ เกมมันจะไม่สนุกนะเนี่ย สงสัยแม่เรียกไปล้างจานจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ยืนนิ่งเลย โอ้โห มาตาแรกนี่ก็เจอกบ เอ เอฟ เค เลย เอ๊ะ มาละฮะ เรามาต่อกันในแมปต่อมานะฮะ แมปนี้อยู่ใน เอ่อ เหมือนจะแถวแถวซอกหรือเมือง ว้าว ตรงนี้มันเป็นจุดที่ไอ้กบมันเกิดหรือเปล่า เดี๋ยวแรกหนึ่งวิ อ่า มาแล้ว แอบตรงนี้ แอบตรงนี้ มาไหม โอ้โห เดินมาด้วย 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 เอ้ย ไม่เห็น โอ้ เพื่อนเนี่ยมาซ่อนตรงนี้ดิ โอ้ ไปนี่ ไปแล้ว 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 โอ้โห ตรงนี้คนเยอะเลย โอ้ มีแต่คนยืนนิ่ง ยืนนิ่ง เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค นี่มีที่ซ่อนไหม โอ้ ตรงนี้ทางตัน ยังไง แอบตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 ตอนนี้ไม่มีใครล้มเลยนะ เวลาตี เวลากบมันตีเนี่ย เอ่อ คนก็จะล้มนะ ถ้าเกิดถูกตีบ่อยๆเนี่ย เราล้มเยอะๆนะ ก็จะตายได้เลย โอ้ นี่ไง มีคนล้มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กบมันเฝ้าเลยอ่ะ เราจะไปช่วยไง เออ เราสามารถช่วยเพื่อนได้นะ โดยที่เราไปยืนเฉยๆก็ได้ แต่ว่าเราต้องระวังกบมันตี อ่า จังหวะนี้แหละ เร็ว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  นั่นแหละ เราช่วยเพื่อนอีกคน เพื่อนอีกคน เออ เรียบร้อย หนีหนีหนี เสบจุกหนี โอ้ คนเยอะเลย จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวเราหาที่ซ่อนแล้ว ยังไง ยังไง โอ้ กบตามมาเลยเนี่ย โอ้ย ตามมาแล้วจะซ่อนได้ไหมเนี่ย เออ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ได้ เอ้า ตรงนี้มันเชื่อมกับ เอ้า มันเชื่อมกับข้างหลังตรงนี้นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ ตามมาปะเนี่ย เฮ้ย ตามมาปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ตามหรอ เดี๋ยวนะ กบอยู่ไหนเนี่ย ว้าว โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห การกบนี้ก็ยาก อุ้ย มีเพื่อนเรา เฮ้ย เราไปช่วยได้ไหมเนี่ย โว้ว เรียบร้อย ชนะฮะ มีคนตายไปหนึ่งคนใช่ปะ แล้วก็อีกคนหนึ่งออก โอ้ โลกแห่ง Minecraft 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 มีที่ซ่อนไหม มีซ่อนไหม แล้วกบมันเกิดตรงไหนเนี่ย กบเกิดตรงไหน โอ้โหแล้วกบเกิดที่ไหนอะเราจะซ่อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะตรงนี้มีในถ้ำ ว้าว Minecraft Minecraft เพื่อนซ่อนในถ้ำด้วยนะ เดี๋ยว โอ้ไหนไง อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลย ต้องหาที่ซ่อนก่อนแล้ว สึกอันนี้นี่บ้านเยอะเนี่ย บ้านเยอะนะเนี่ยแมพ Minecraft Minecraft เดี๋ยวนะ กดไปไหนแล้ว กดไปไหนแล้วล่ะ เอาหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ เอาโอ้โหนี่ไง โอ้ยตกใจหมดเลย คิดว่าหายไปไหน ถ้าพูดถึงในแมปนี้นะฮะก็ถือว่า ทำได้ออกมาเหมือนโอ้โหกบจะเพิ่งตาม โอ้กบจะตามผมอย่างเดียวเลย มาแล้วโอ้กบ กบอย่าตามมากบเออ เฮ้ยแอบกันนุบแอบกันนุบนี่แอบกันนุบอย่ามานะอย่ามานะว้า ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเกลียดเกมนี้ขึ้นมาแล้วดิ โอ้โห so sad อ่ะโอเคเรียบร้อยชนะฮะในรอบนี้ไม่มีใครตายเลย ดีเยี่ยมรอบนี้นะ อ่าเรียบร้อยเราเลเวลสองแล้ว เลือก map ฮะเลือก map map เอ่อเขาเลือกอันนี้กันใช่ไหมมันจะเป็นเอออะไรอะ ของเล่น อันนี้เป็นอะไรอะโหน่ากลัวโอ้โหน่ากลัวทั้งสองอันเลยเอาเบลเบลอันที่สามดีกว่า อันที่สามน่าจะสนุกเนาะ เออ อันแรกอันที่สองไม่เอา มาละโอ้ของเล่นเด็ก โอ้เต็มเลย ซ่อนที่ไหนได้มั้งเนี่ย โหมันโล่งตรงนี้มันโล่งแต่ว่ามีที่จูกเยอะ นะ แอบไหนดีนะแอบไหนได้มั้ง ดูไอ้เพื่อนแอบตรงไหนกันเนี่ย โอ้ตรงนี้มีรถไฟ ตุ๊กตาหมีโอ้มีคนแอบในตุ๊กตาหมีด้วย เออตรงนี้มีอะไรมั่งโว้กบมาแล้ว ยังไงเฮ้ยตีเพื่อนเราไปแล้วโอ้กบจะตามล่าเราเหรอ มันตามตาม โอ้ โดนตีแล้ว <laughs> ล้มลงไปนอนกับพื้นเลยโอ้โห ฮ่าฮ่านูบ เฮ้ยขึ้นมาช่วยแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก ไปเร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็วโอ้ยเราทำให้เพื่อนเขาล้มไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยกบมันเฝ้าเลยอ่ะเราไปช่วยเพื่อนไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เออนี่แหละจังหวะนี้แหละ ชุบ เอ้ย เอ้ยเชียว รอเนี่ยจังหวะนี้แหละใช้สเต็ปสเต็ปจุกสเต็ปวนจุกวนจุกวน จังหวะนี้แหละเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนโดนตีหนึ่งคน เออเราจะไปช่วยไงนี่แหละจังหวะนี้แหละไปช่วยเพื่อน เนี่ยเอ้า ลงไปนอนกองกับพื้นรอบสองแล้วเอ้ยมีเพื่อนมาช่วยแล้ว โอ้แล้วมันก็จะตามฆ่าเพื่อนเราเนี่ยมันมาแล้วเพื่อนเร็วเพื่อน โอ้ โอ้ไม่นะเพื่อนเราขอโทษเราทำให้นายล้มอ่ะโทษทีเพื่อน เฮ้ย ไม่มีคนมาช่วยเลยเหรอไปอยู่ไหนกันเนี่ย เร็วตอนนี้กบไปแล้วอยู่ไหนกัน เฮ้ยเพื่อนใกล้ตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันลดเร็วมากเลือดลดเร็วมากเพื่อนเพื่อนหัวน้ำเงิน เพื่อนหัวน้ำเงินจะตายแล้ว ไม่นะเราขอโทษ เราก็จะตายตามไปแล้ว เออ ตาย โอ้รอบนี้มีคนตายสามคนเลยนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละกันเนาะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับแมพ Frogge นะฮะก็เป็นแมพที่ว่านานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นไง มาเล่นให้คุณผู้ชมได้เล่นเล่นดูกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บอกเลยครับไม่น่ากลัว